คำถามมีอยู่ว่านกค้างคาวเหล่านั้น เข้าใจบทธรรมที่พระเถระสองรูปแสดงไว้ไหมแสดงไหม ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลย แล้วทำไมนกค้างคาวเหล่านั้นได้บรรลุและไปเกิดบนสวรรค์ได้ล่ะ ถ้าเราสวดมนต์ เราฟังธรรมต้องเข้าใจในบทนั้นๆต้องเข้าใจในวัจนะนั้นๆโยมไปดูเรื่องเรื่องหนึ่งนะคุณโยมนะค้างคาว500ตัวที่อยู่ ในเพดานธรรมนอนกลางวันอยู่ บังเอิญมีพระเถระสองรูปไปแสดงธรรมณปากธรรมนั้นโดยบท อภิธรรม7คัมภีร์แต่มีคัมภีร์หนึ่งนะเรียกว่าโปชัง โค โดยการพระองค์ท่านจะแสดงว่า อายตนะวิภังโคธาตวิภังโคสัจจวิภังโคอินทรียวิภังโคอย่างเงี้ยประมาณนี้เป็นต้นนะคุณโยมนะ หนึ่งในอภิธรรม7คัมภีร์ นกค้างคาว ฟังแล้วไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเลยว่าพระรูปนั้นกำลัง สวดบทอะไรอยู่มีความหมายอย่างไรไม่รู้เรื่อง นกค้างคาวไม่รู้เรื่องแต่นกค้างคาว ฟังแล้วเนี่ยเกิดศรัทธาไพเราะไพเราะในน้ำเสียงไพเราะในวลีไพเราะในจังหวะที่สวดที่แสดงเนี่ย เรียกว่าอาหุนโย ปาหุนโย ทักขินโยไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางและไพเราะในที่สุด ทำให้นกค้างคาวเนี่ยมีปีติโสมนัสยิ่ง มีศรัทธาเลื่อมใสตั้งใจฟังในที่สุดเกิดความปล่อยวาง ปล่อยวางจากสิ่งต่างๆแม้แต่เท้าเจ้าของที่เกาะอยู่กับผนังเพดานก็ยังปล่อยลงมานะคุณโยม ลดลงมาคุณโยมเอ้ยตกเพละ ตายหมดเลยทั้ง500ตัว แต่ด้วยอำนาจด้วยอานิสงส์ บุญบารมีที่ได้ฟังธรรมเนี่ย ได้ไปบังเกิดเป็นเทวบุตรบนสวรรค์จนถึงปัจจุบันยังไม่จุติเลยนะ ทั้ง500พระองค์ คำถามมีอยู่ว่านกค้างคาวเหล่านั้น เข้าใจบท ธรรมที่พระเถระสองรูปแสดงไว้ไหมแสดงไหม ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลย แล้วทำไมนกค้างคาวเหล่านั้นได้บรรลุและไปเกิดบนสวรรค์ได้ล่ะ เพราะนกค้างคาวนั้นเกิดศรัทธามีปีติโสมนัส ฟังแล้วเกิดความไพเราะตั้งใจฟังอย่างแน่วแน่ในที่สุด ก็ได้ปล่อยวาง และไปบังเกิดบนสวรรค์นั่นเอง สรุปประเด็นง่ายๆคำตอบของการสวด การฟังไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจก็ได้ แต่ขอให้เรามีศรัทธาและตั้งใจฟังเท่านั้นเหมือนกับนกค้างคาวแค่นี้ก็ได้บุญเช่นกันนะคุณโยมนะดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจกับคุณญาติคุณโยม นะจำนวนมากที่เห็นพระแสดง ธรรม แล้วมีแต่บาลีล้วนๆนะไม่เข้าใจเลยเนี่ยแต่ยังไงก็ทนฟังจนจบนี่ ขอเป็นกำลังใจให้คุณโยมนะอานิสงส์มันไม่ได้เกิดอยู่ที่การเข้าใจแต่อานิสงส์เกิดขึ้นอยู่ กับศรัทธาความตั้งใจ ดังนั้นในคลิปนี้ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร